มึงแม่ชมพูคือหล่อมากมึงไม่ไหวมึงมีผัวแล้วแต่กูก็จะเอาอีกมึง กูต้องได้ก็ต้องโดน แม่ชมพูหล่อมากมึงตายแล้วทำไงดีวะ Taiwan Check-in คือตอนนี้เขาจะพาเราไปกินร้านอาหารที่หนึ่งซึ่งเจ้าตัวก็คือลืมแล้วก็หลงเองว่าอยู่ตรงไหนก็คือจะต้องเปิดโทรศัพท์หาก่อนเพราะว่าลืมเองชีวิตดีดี ไม่เป็นไรหรอกเขาเลี้ยงไม่ซีเรียสจ้ะ ก็คือไต้หวันนะก็คือข้างทางจะจอดได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีที่จอดก็ต้องไปจอดที่รับฝากรถเหมือน ฝั่งนู้นอันตรงนี้ก็จะเป็นรับฝากรถกี่บาทไม่รู้นะคะเพราะว่าไม่ใช่รถของฉัน ก็คือร้านนี้นะข้างหลังก็คือจะเป็นร้านอาหารแบบร้านอาหาร ฮ่องกง เป็นร้านอาหารฮ่องกงซึ่งเจ้าตัวเขาอยากจะแนะนำมากว่าร้านอาหารที่เนี่ยจะเป็นยังไง你吃过吗？这里你吃过吗？你吃过好吃吗？
好吃，
真的
真的。
不好吃怎么办？如果不好吃呢怎么办？打死你！我要回收。
好，绝对好吃，真的好吃。
好吃โอเคเขาบอกว่าอร่อยแน่นอนนะครับถ้าเกิดไม่อร่อยนี่เดี๋ยวคืนนี้เจอก็คือเมื่อกี้ด้วยความที่คนมันเยอะมากเราก็คือต้องเข้าไปจองคิวข้างในที่มันเป็นบัตรนะก็คือจองคิวคนรับคิวหล่อมากมึงก็คือจองคิวแล้วเราก็ต้องมาคอยรู้สึกว่าเหลือประมาณ 2-3 คิวมั้งก็คือร้านมันเล็กไงแล้วก็โต๊ะมันไม่พอ ก็สวมหมด เติม เขาก็คือบอกว่าคนไต้หวันก็คือบอกว่าเขาดำ และนี่คือดำอะไรดูแขนเขาก่อนนี่คือเรา เอาจริงๆนะเขาอะแอบมีรอยสักด้วยเคนี่ค่ายดู ใช่ไหม 这里不要不要不要
你还在说哭啊？
คือตอนนี้เราคอยนานมากแล้วนะคือหิวมากแล้วคือกำลังจะวีนแล้วนะเอาจริงๆมึงแม่ชมพูคือหล่อมากมึงไม่ไหวมึงมีผัวแล้วแต่กูก็จะเอาอีกมึง กูต้องได้ก็ต้องโดน แม่ชมพูหล่อมากมึงตายแล้วทำไงดีวะ อันนี้ก็คือจะสแกนนะครับแล้วก็สั่งอาหารก็จะมาดูว่าเป็นยังไง เลือกสั่ง เอ๊ะ 我饿等一下ฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือน้ำมะนาวที่ผสมน้ำเย็นซึ่งบ้านเราเขากินใส่น้ำร้อนแล้วก็บีบมะนาวลงไปก็คือช่วยกันดีท็อกซ์แต่นี้ก็กินแบบน้ำเย็น มะนาวบ้านเรา น้ำพิสมัย อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ขนมปังปิ้ง มีนมข้นหวานแล้วก็มีเนยถั่วนะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง ก็คือตอนนี้พนักงานเอานี้มาเสิร์ฟก็คือจะเป็นซุปอ๋อ
那个
意大利面的那个ก็คือเป็นซุปมักกะโรนีอันนี้ซุปมักกะโรนีก็นึกว่าอะไร อันนี้ก็เป็นข้าวนะครับ ก็มีข้าว มีไข่ดาวโปะมา อุ้ยข้าวใช้เป็นข้าวไทยด้วยหอมมะลิ ก็คืออันนี้เป็นไข่ดาวไม่สุก มีผักลวกโง่ๆหนึ่ง มีหมูแล้วก็ราดกับ ซอสเนยถั่ว อันเดียวกับอันนี้หรือเปล่าวะ กินยังไงวะ เจอ คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอาหาร taiwan อะรสชาติมันจะเน้นไปทางแบบจืดๆอะมันไม่โดดเด่นอะเหมือนเค็มก็ไม่ได้เค็มขนาดนั้นหวานก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นมัน เหมือนน้ำล้างจานอะคือไปสั่งชานมใช่ไหมคือหวานหวานสุดของเขาอะคือไม่ได้ครึ่งของชาไทยอะหวานสุดของเขาก็คือชาไทยของเราหนึ่งถุงเนี่ยสามารถทำของเขาได้ประมาณ3อันก็คือแบบ มึงมันไม่ได้รสชาติแบบ เออมันจืดอะมันจืด สุขภาพค่อนข้างสุขภาพนิดนึงไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจทำไมคน taiwan แข็งแรง ตอนนี้อาหารมาก็ครบองค์ประชุมแล้วนะครับ ก็คือของเขาก็จะสั่งเป็นเหมือนมาม่าผัดอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับ ถึงเวลาได้กินแล้วนะครับหิวมากพากูมาคอยกูไม่เข้าใจเลยงงมาก โอ้ยละมุนมากเลยอะแมสชมพูละมุนมากเดี๋ยวคอยตอนถอดแมสฉันอยากเห็นหน้าเขา คน taiwan อะ กินอาหารอะมีมารยาทกว่าคนจีนนะมันทำนองว่า คือแบบค่อยๆกินอะ เอาตกเนี่ย ค่อยๆกินแบบกินแบบ ช้าๆค่อยๆกินไม่รีบไม่พูดตอนกินอะไรแบบเนี้ยไม่เหมือนฉันตอนคือจะแบบ โคโลโคโตมาก นี่ก็คือเนื้อหมูของเขาเขาให้ เป็นเหมือนหมูทอดที่แบบไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ ทอดแบบจืดๆงั้นอะ หืม
我觉得这个面很好吃。
像那个方便面一样，泡面的面吗？
有点像。
ก็คือตอนนี้ก็คือกินกันเสร็จแล้วนะครับ ก็คืออิ่มมาก ไม่รู้ว่าอิ่มเพราะอาหารมันอร่อย ไม่รู้ว่าอิ่มเพราะอาหารหรือไม่อร่อย ไม่รู้ว่าอิ่มเพราะหิวนานแล้วก็มากินทีเดียวไปเลย แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็ โอเคครับ รสชาติก็คือไม่ได้แย่ แต่ว่ารสชาติอาหาร taiwan ก็ค่อนข้างจะจืด แต่คน taiwan จืด ถือหรือเปล่า
เปล่า
台湾人好吃吗อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ ไม่รู้ ไม่เคยกินนะครับ ก็เลยไม่รู้นะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย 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 ตอนนี้ผู้ชายข้างๆถอดแมสแล้วนะ ผู้ชายข้างๆถอดแมสแล้ว ก็ได้อยู่มึง ไอ้เต้ากล้ามใหญ่ก่อนกลับไอ้เต้ากล้ามใหญ่มาก หล่อมากแก